จุลธนุคหชาดกค่ะกำเนิดนางโมราที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะจุลธนุคหชาดกค่ะอยู่ในขุททกนิกายชาดกปัญจกนิบาตอัฏฐวรรคถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่แปดตัณหาวรรคนะคะเรื่องจุลธนุคหปัณฑิตวัตถุว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งซึ่งถูกความกระสันรันจวนถึงหญิงสาวคนหนึ่งกลุ่มรุมจิตจึงตรัสชาดกนี้ แต่ในอรรถกถาชาดกนะคะแสดงมูลเหตุที่ตรัสว่าทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งซึ่งถูกอดีตภรรยาประเล้าประโลมให้สึกค่ะความย่อว่าภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งค่ะรับยาคูตามสลากแล้วก็ไปนั่งดื่มที่โรงฉันเธอหาน้ำที่โรงฉันนั้นไม่ได้จึงไปยังบ้านโยมแห่งหนึ่งเพื่อขอน้ำที่บ้านนั้นค่ะก็มีหญิงสาวคนหนึ่งพอเห็นเธอเข้าเท่านั้นค่ะก็เกิดความเสน่หาจึงกล่าวว่าท่านเจ้าขาถ้าต้องการน้ำดื่มก็นิมนต์มาที่นี่ได้เสมอนับแต่วันนั้นมาเธอก็ไปรับน้ำที่บ้านนั้นประจำนะคะนางก็ถวายน้ำแก่เธอทุกครั้ง กาลเวลาก็ผ่านไปนางรับบาตรเธอแล้วก็ถวายยาคูวันต่อมานิมนต์ให้เข้าไปนั่งในบ้านแล้วก็ถวายอาหารวันหนึ่งค่ะนางเข้ามานั่งใกล้ๆเธอแล้วก็ชวนคุยว่าท่านเจ้าขาที่บ้านนี้ไม่มีอะไรที่ไม่มีขาดอย่างเดียวก็คือคนช่วยดูแลยังไม่มีเท่านั้นเธอฟังนางพูดบ่อยๆไม่กี่วันก็เกิดกระสันรันจวนคิดมากจนผอมเหลืองพวกภิกษุเห็นเข้าจึงถามเธอเธอก็ตอบตามตรงว่าเกิดกระสันขึ้นจึงพาเธอไปพบพระอุปัชฌาย์อาจารย์แม้พระอุปัชฌาย์อาจารย์ก็พาเธอไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาพระบรมศาสดาตรัสถามเธอก็กราบทูลไปตามตรงจึงทรงเตือนสติเธอว่าเธอบวชในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปรารภความเพียรเช่นกับพระองค์แต่ทำไมจึงไม่ให้เขาเรียกขานตัวเองว่าเป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกิทาคามีแต่กลับให้เขาพูดถึงว่าเป็นผู้กระสันเล่าดังนี้แล้วตรัสถามว่าใครทำให้เธอกระสันเธอทูลว่าหญิงสาวคนหนึ่งได้พูดอย่างนี้กับข้าพระองค์พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าการกระทำของนางนี้ไม่น่าอัศจรรย์เพราะเมื่อก่อนนางก็ทิ้งบัณฑิตผู้เป็นเลิศในชมพูทวีปทั้งสิ้นไปเสน่หาในบุรุษคนหนึ่งซึ่งตนพบเห็นเพียงชั่วครู่เดียวแล้วทำให้บัณฑิตนั้นถึงกับสิ้นชีวิตมาแล้วดังนี้แล้วตรัสเล่า เรื่องนี้ค่ะเนื้อเรื่องอตีเตในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะ ครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีค่ะ พระโพธิสัตว์นั้นบังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช ครั้งนั้นค่ะมานพชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ได้ไปศึกษาที่สำนักอาจารย์ทิสาปาโมก เมืองตักกศิลาจนสำเร็จวิชายิงธนู มีความเชี่ยวชาญระดับอาจารย์จึงได้รับฉายาว่าจุลธนุคหบัณฑิต อาจารย์เห็นว่าเขาเนี่ยมีความรู้และสามารถที่จะเลี้ยงดูธิดาของตนให้เป็นสุขได้ จึงยกธิดาให้เป็นภรรยาของเขา จุลธนุคหบัณฑิตค่ะพาภรรยาเดินทางมุ่งหน้ากลับเมืองพาราณสีในระหว่างทางนั้นมีดงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เปลี่ยวปราศจากผู้คน เพราะช้างป่าดุร้ายตัวหนึ่งออกอาละวาด แต่สองคนผัวเมียซึ่งแม้ชาวบ้านจะห้ามปรามแล้วก็จำต้องเดินทางผ่านดงนั้นไป เมื่อเข้าไปในดงค่ะ ช้างร้ายตัวนั้นก็ปรากฏตัวออกมา เขาจึงยิงลูกธนูไปยังกระพองช้างนั้น ลูกธนูเจาะเข้ากลางกระพองช้างจนทะลุหลัง ทำให้มันเนี่ยล้มตรงนั้นเอง เมื่อกำจัดช้างได้แล้วก็เดินผ่านที่นั่นไปโดยปลอดภัยต่อมาก็ไปถึงดงอีกแห่งหนึ่งค่ะ ในดงนั้นมีพวกโจรห้าสิบคนคอยดักปล้นคนเดินทางอยู่ แม้พวกชาวบ้านที่ปากดงจะห้ามปรามว่ามีอันตรายจากโจร จุลธนุคหบัณฑิตก็ยังคืนเข้าไปในดงนั้น ซึ่งขณะนั้นค่ะพวกโจรกำลังปิ้งเนื้อกินกันอยู่ ครั้นเห็นสองคนนั้นเข้าก็คิดจะจับตัวไว้ แต่นายโจรเป็นคนฉลาดในการดูลักษณะคนเมื่อเห็นจุลธนุคหบัณฑิตก็รู้ว่าคนผู้นี้เป็นคนระดับสูง จึงไม่ให้ลูกน้องแม้สักคนหนึ่งลุกขึ้น ฝ่ายจุลธนุคหบัณฑิตค่ะเห็นพวกโจรไม่ทำอะไรจึงบอกให้ภรรยาไปขอเนื้อปิ้งจากพวกโจรมากินกัน นางก็ไปบอกนายโจรตามนั้น นายโจรคิดว่าคนผู้นี้ล้ำค่าจึงสั่งให้ลูกน้องให้เนื้อย่างไปไม้หนึ่ง ลูกน้องก็หยิบเนื้อย่างที่ยังไม่สุกให้ไปจุลธนุคหบัณฑิตจึงโกรธหาว่าพวกโจรเนี่ยดูหมิ่นตน จึงให้เนื้อที่ไม่สุกมา ฝ่ายพวกโจรก็โกรธว่าเขาคนเดียวเท่านั้นหรือที่เป็นผู้ชาย ส่วนพวกเราเป็นผู้หญิงหรืออย่างไร จึงลุกฮือขึ้น จุลธนุคหบัณฑิตจึงยิงลูกธนูไปที่พวกโจรด้วยความรวดเร็วจำนวน สี่สิบเก้า ลูกฆ่าโจรตายไป สี่สิบเก้า คน เหลือนายโจรคนเดียว แต่ลูกธนูหมดแค่นั้น เพราะในแหล่งธนูมีลูกธนูอยู่ ห้าสิบ ลูกใช้ยิงช้างก่อนหน้าไปแล้วหนึ่งลูกจึงเหลือ สี่สิบเก้า ลูก เมื่อลูกธนูหมดค่ะ จึงต่อยนายโจรจนล้มลงแล้วขึ้นนั่งคล่อมไว้ ตะโกนบอกภรรยาให้ส่งดาบในมือนางมาเพื่อให้ตัดหัวนายโจร ภรรยาของเขาเกิดความอยากได้นายโจรเป็นสามีขึ้นมาในขณะนั้นเอง นางจึงส่งมีดไปให้ โดยหันด้ามมีดไปทางโจร หันฝักมีดไปทางสามี นายโจรได้ทีจับด้ามมีดได้ถนัดจึงดึงมีดออกจากฝักแล้วก็ตัดศีรษะจุลธนุคหบัณฑิตจนขาดเมื่อฆ่าสามีของนางตายแล้ว นายโจรจึงได้ไต่ถามนางว่าไปอย่างไรมาอย่างไร นางก็ตอบว่าตนเป็นลูกสาวของอาจารย์ทิสาปาโมกถูกบิดายกให้แก่สามีคนนี้เพราะเขามีวิชาความรู้เขาพามาเพื่อจะกลับบ้านที่เมืองพาราณสีแต่นางมีความเสน่หาในตัวของนายโจรจึงส่งมีดให้เพื่อฆ่าสามีเสียนายโจรคิดว่าสามีที่ตระกูลของตนหาให้แท้ๆหญิงคนนี้ยังฆ่าได้ต่อไปนางพบชายคนอื่นเข้าก็จะทำอย่างนั้นกับเราเหมือนกันเราควรทิ้งนางเสียจึงขณะที่พานางไปก็คิดหาวิธีทิ้งนางไปด้วยเมื่อถึงแม่น้ำน้อยแห่งหนึ่งซึ่งมีน้ำเต็มฝั่งจึงปรึกษากับนางว่าจะทำอย่างไรดีนางก็บอกว่าให้เขาเนี่ยใช้ผ้าห่มของนางห่อเครื่องประดับมัดรวมกันแล้วทูลหัวข้ามไปไว้ฝั่งโน้นจากนั้นก็ย้อนกลับมารับนางข้ามไปนายโจรก็คล้อยตามห่อของมีค่าทั้งหมดแล้วก็ทำทีเป็นว่าว่ายข้ามไปแต่เมื่อถึงฝั่งโน้นแล้วก็ไม่ได้กลับมารับนางพร้อมกับจะเดินหนีไปนางเห็นอาการเช่นนั้นก็พอจะรู้ว่าเขาจะทิ้งนางจึงตะโกนไปว่าท่านพราหมณ์ท่านถือเอาห่อของทั้งหมดข้ามฝั่งไปแล้วขอจงรีบกลับมาโดยเร็วพาฉันข้ามไปเดี๋ยวนี้ด้วยนายโจรได้สดับดังนั้นก็ยืนตอบอยู่ฝั่งโน้นว่านางผู้เจริญมาเปลี่ยนเราผู้ไม่เคยเชยชิดกับชายผู้เคยเชยชิดกันมานานเปลี่ยนเราซึ่งไม่ใช่ขาประจำกับชายที่เป็นขาประจำนางผู้เจริญพึงเปลี่ยนเรากับชายอื่นอีกเราจากไปให้ไกลยิ่งกว่าที่นี่อีกจากนั้นนายโจรก็แบกห่อเครื่องประดับจากไปหญิงพาลนั้นได้ถึงความพินาศเห็นปานนี้และกลายเป็นคนไร้ที่พึ่งเพราะเป็นผู้มักมากเกินไปได้เข้าไปนั่งร้องไห้อยู่ที่พุ่มตะไคร่น้ำพุ่มหนึ่งในบริเวณนั้นในขณะนั้นท้าวสักกะเทวราชได้ทอดพระเนตรเห็นนางแล้วทรงดำริว่าจำต้องไปข่มนางให้ได้อายเสียบ้างจึงเสด็จลงมาณที่นั้นพร้อมทั้งมาตุลีเทพบุตรและปัญจสีขะเทพบุตรทรงนั้นแนะให้มาตุลีเทพบุตรเนี่ยแปลงตัวเป็นปลาให้ปัญจสีขะเทพบุตรเป็นนกส่วนพระองค์จักแปลงเป็นสุนัขจิ้งจอกคาบเนื้อเดินไปยืนตรงหน้านางขณะนั้นให้ปลามาตลีกระโจนขึ้นมาจากน้ำพระองค์จะทิ้งเนื้อที่คาบไว้แล้วก็วิ่งไปเพื่อคาบปลาส่วนนกปัญจสิขะจงรีบโฉบลงมาคาบเนื้อบินไปบนท้องฟ้าส่วนปลาก็ให้รีบกระโดดลงน้ำไปเมื่อนัดแนะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วท้าวสักกะก็ทรงจำแลงพระองค์เป็นสุนัขจิ้งจอกคาบเนื้อไปยืนอยู่ข้างหน้าของนางขณะนั้นก็มีปลากระโจนขึ้นมาสุนัขจิ้งจอกก็คายเนื้อทิ้งแล้วก็วิ่งไปที่ปลาฝ่ายนกก็รีบโฉบลงมาคาบเอาเนื้อบินหนีไปทันทีแม้ปลาก็กระโดดลงน้ำไปก่อนที่สุนัขจิ้งจอกจะมาถึงตัวสุนัขจิ้งจอกเมื่อไม่ได้ทั้งเนื้อและปลาก็หมอบลงทำหน้าเศร้ามองกอตะไคร่น้ำอยู่นางเห็นอาการสุนัขจิ้งจอกแล้วคิดว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ถูกความมักมากเกินกระทบเข้าแล้วจึงไม่ได้ทั้งเนื้อและปลาคิดแล้วนางก็หัวเราะดังลั่นสุนัขจิ้งจอกจึงเอ่ยถามนางว่า ใครกันนี่มาส่งเสียงหัวเราะดังลั่นอยู่ในพุ่มตะไคร่น้ำในที่นี้ก็ไม่มีการฟ้อนรำการขับร้องหรือการประโคมที่ดีวางท่าดีแล้วเลยแน่แม่นางงามผู้มีตะโพกอันผึ่งผายทำไมเจ้าจึงมาระริกระรีในเวลาที่ควรจะร้องไห้อยู่เล่านางก็ตอบเย้ยไปว่าเฮ้ยเจ้าสินักจิ้งจอกพาลผู้โง่เขลาขาดชัมพุกะเจ้าสิมีปัญญาน้อยหมดสิ้นแล้วทั้งปลาและชิ้นเนื้อซบเซาอยู่เหมือนคนกำพร้าสุนัขจิ้งจอกจึงได้โต้กลับไปว่าโทษของผู้อื่นเห็นได้ง่ายส่วนโทษของตนเห็นได้ยากเจ้านั่นแหละที่หมดสิ้นแล้วทั้งผัวและชายชู้ซบเซากว่าเราเสียอีกนางยอมรับตอบไปอย่างไม่สะทกสะท้านว่ามันก็เป็นอย่างที่เจ้าพูดนั่นแหละพญาเนื้อชาติชัมพุกะเอ๋ยเรานั้นไปจากที่นี่แล้วก็จักไปมีผัวใหม่แล้วอยู่ในอำนาจของผัวแน่ครั้นท้าวสักกะทรงสดับถ้อยคำของหญิงผู้ประพฤติอนาจารทุศีลนั้นแล้วได้ตรัสว่าผู้ใดนำภาชนะดินไปได้แม้ภาชนะสำริดผู้นั้นก็นำไปได้เจ้าทำบาปมาแล้วทีเดียวเจ้าก็จะทำอย่างนี้ได้อีกท้าวเธอทรงทำให้นางอายให้ถึงความผิดแปลกไปอย่างนี้แล้วก็เสด็จกลับพระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าจุลธนุขบัณฑิตได้มาเป็นภิกษุผู้กระสันนั้นหญิงนั้นได้มาเป็นหญิงที่พูดให้เธอกระสันส่วนท้าวสักกะเทวราชคือพระองค์เองสำหรับสาระที่ได้จากชาดกนี้นะคะอันว่าความรักความเสน่หาในเพศตรงข้ามนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ฉับพลันทันใดมิใช่เพียงแค่เห็นหน้ากันครู่เดียวก็เกิดขึ้นได้เท่านั้นค่ะแม้เพียงแค่ได้ยินชื่อก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันทั้งนี้ท่านว่าเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสคือเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนทำให้มีความผูกพันติดแน่นมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เรียกว่าใจง่ายจึงเกิดขึ้นได้เสมอแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะคะมนุษย์เราแม้จะมีความรู้สึกนึกคิดในเรื่องนี้อยู่แต่ก็มีความละอายใจที่จะทำอะไรเกินขอบเขตไปแล้วก็มีสติอดกลั้นไม่แสดงออกจนเกินขอบเขตรู้จักระงับยับยั้งไม่ปล่อยกายปล่อยใจไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นข้อนี้เองที่ทำให้มนุษย์เรานั้นแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานทั่วไปซึ่งไม่มีเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกเหมือนกันก็ตามและข้อนี้เองที่ทำให้มนุษย์เราส่วนใหญ่นั้นไม่สัมสอนโดยไม่เลือกหน้ามีความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตัวแต่หากปล่อยไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันเกินกว่าที่สติจะเอาอยู่และไม่ละอายใจอะไรไม่ว่าหญิงหรือชายค่ะย่อมทำสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำเช่นนั้นได้เช่นกำจัดสามีเพื่อมีมีใหม่ก็ได้กำจัดภรรยาเพื่อมีใหม่ก็ได้นอกใจสามีหรือภรรยาของตนก็ได้ ดังนั้นนะคะ พระพุทธศาสนาของเราจึงได้กำหนดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารไว้เพื่อเตือนใจมนุษย์เรามิให้หลงลืมในเรื่องนี้นะคะ อันนี้เราจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ในเรื่องของภรรยาผู้กำจัดสามีหรือเอ่อสามีผู้กำจัดภรรยานะคะ จะมีให้เห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ